เอ็น บี ที Talk นะคะเราจะไปติดตามผลการเข้าตรวจสอบโกดังกลางเก็บสต็อกมันเส้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ในส่วนของที่ทางเจ้าหน้าที่นะคะได้มีการสนธิกำลังกันทั้งทหารตำรวจแล้วก็องค์การคลังสินค้าหรือว่าอคสนะคะ
ซึ่งการเข้าตรวจสอบพบสิ่งผิดปกตินะคะหรือว่าการทุจริตอย่างไรบ้างนั้นเราจะไปพูดคุยกับพลตำรวจตรีไกรบุญ ทรวดทรงประธานบอร์ดอคสกันค่ะสวัสดีค่ะท่านคะ
ครับสวัสดีครับคุณปัทมพรคุณศรีฟ้าครับ
ค่ะ
ค่ะโกดังที่เข้าตรวจสอบแห่งนี้มีชื่อว่าอะไรคะ
เอ่อชื่อโกดังข้าวหอมอุบลครับ
ค่ะ
ค่ะ จากการตรวจสอบเนี่ยแหละค่ะพบการเข้าข่ายทุจริตแบบไหนบ้างคะท่าน
เอ่อคืออย่างนี้ครับในครั้งแรกเนี่ยนะครับทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยได้จัดชุดสายตรวจพิเศษเข้าไปตรวจเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
หลังจากการตรวจสอบเนี่ยก็พบว่าน่าจะมีนั่งร้านอยู่ข้างในแล้วก็มีมันที่เรารับซื้อตามโครงการเนี่ยนะฮะปกปิดไว้ด้านนอกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทางกระทรวงพาณิชย์ก็เลยรายงานแจ้งมาที่องค์การคลังสินค้าเมื่อวันจันทร์ที่ผมไปตรวจสอบเนี่ยก็พบว่าลักษณะของโกดังเนี่ยมันมีการถูกปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับคือมีกองมัน
ค่ะ
ถูกต้องเรียบร้อยเนี่ยนะครับแต่พอพอเข้าไปดูในรายละเอียดแล้วเนี่ยปรากฏว่าน่าจะมีอะไรซุกซ่อนอยู่ข้างในแต่รูปรูปแบบเนี่ยจะแตกต่างไปจากที่กระทรวงพาณิชย์ได้มาตรวจเมื่อวันเสาร์นะครับหลังหลังจากที่เราตรวจพบแล้วเนี่ยก็เลยให้คนงานเนี่ยค่อยๆเอากองมันเนี่ยนะฮะที่มันวางปกปิดอยู่ข้างนอกนี้ออกมา
อ๋อค่ะ
เพื่อให้เห็นว่าข้างในมีอะไรซึ่งวันนี้เนี่ยหลังจากที่เคลื่อนย้ายไอ้ มันที่เรารับจำนำออกมาแล้วเนี่ย เราก็เลยไปตรวจสอบวันนี้ก็พบว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นปุ๋ยเป็นแกลบทั้งหมดเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ อ๋อ ก็คือมีการซุกซ่อนเรื่องของแกลบที่บรรจุอยู่ข้างในด้วย ในส่วนของเส้นมันด้วยอะนะคะ
ใช่ครับเป็นเป็นเป็นแกลบซุกซ่อนอยู่แล้วก็เอามันปกปิดไว้นะครับให้เสมือนกับว่ายังเก็บรักษามันตามโครงการที่รับจำนำจากรัฐบาลไว้ครับ
อ๋อ ค่ะ เห็นทราบมาว่าเอ๊ะมีโครงเหล็กอำพรางไว้ด้วยนะคะ
ครับก็ สอดคล้องกับข้อมูลที่ทางสายตรวจของกระทรวงพาณิชย์ได้ไปตรวจสอบเมื่อวันเสาร์นะครับวันนี้เราไปเจอโครงเหล็กเนี่ยเอาไปโยนทิ้งไว้นะครับด้านบริเวณหลังโกดังนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ทางกองพิสูจน์หลักฐานสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะขอความร่วมมือให้เข้าไปไปตรวจเก็บว่าลักษณะมันใกล้เคียงไหมร่องรอยการตัดเนี่ยฮะมันเกิดขึ้นนานหรือยังแล้วก็มันสามารถที่จะเอามาประกอบเข้ากับลักษณะของโกดังเนี่ยได้อย่าง
ค่ะ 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 อืม
สอดคล้องกันหรือไม่อย่างไรครับ
ค่ะ อย่างห้างหุ้นส่วนจำกัดข้าวหอมมะลิอุบลเนี่ยก็เข้าร่วมโครงการแทรกแซงตลาดมันสำปะหลังปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ด้วย จากเดิมที่ตามสัญญาที่จะต้องมีการเก็บรักษาไว้ที่แจ้งไว้นี่ปริมาณเท่าไหร่อะคะ
เอ่อจริงๆแล้วที่โกดังเนี่ยนะครับจะมีหมื่นประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย นะครับ แต่ว่าได้มีการระบายออกไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
ห้าพันเก้าร้อย ตันเนี่ยนะครับเป็นการระบายตามนโยบายนะครับเป็นการระบายที่ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วมันเนี่ยวันนี้จะต้องเหลืออยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย ตันนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าหลังจากที่เราได้ ตรวจสอบแล้วคัดแยกแล้วเนี่ยวันนี้เราตรวจพบเหลืออยู่แค่สองร้อยหกสิบสามตันครับ ก็แสดงว่าหายไปประมาณ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสี่ร้อย ตันนะครับ
อืม
ครับ
แสดงว่าพฤติกรรมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ก็คือมีแกลบเอาไปยัดไว้ด้วยนี่นะคะ ก็ถือว่าเข้าข่ายการทุจริตหรือไม่อย่างไรอะคะ
ในในในเบื้องต้นเนี่ยนะฮะเราได้ไปแจ้งแจ้งความร้องทุกข์ที่กองปราบปรามแล้วนะครับถ้า
ค่ะ
ค่ะ
ดูจากพฤติการหรือว่าแผนประทุษกรรมที่ตรวจพบเนี่ยก็มีการยักย้ายถ่ายเทของตั้งแต่วันเสาร์ที่สายตรวจของกระทรวงพาณิชย์เข้าไปพบเนี่ยก็จะเจอกองมันในรูปแบบหนึ่งแล้วเมื่อวันจันทร์ที่ผมเดินทางไปก็ไปเจอกองมันอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็แสดงว่ามีการยักย้ายถ่ายเทของเนี่ยถึงสองครั้งนะครับและวันนี้ก็เลยเข้าไปพิสูจน์ทราบก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วครับว่าเหลือมันอยู่แค่สองร้อยหกสิบสามตันครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ มูลค่าความเสียหายประมาณเท่าไหร่อะคะ
จากการประเมินในเบื้องต้นเมื่อเปรียบเทียบกับราคาซื้อตอนนี้ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดล้านครับ
อืม เจ็ดสิบเจ็ดล้านบาทนะคะ
อืม
มูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะและหลังจากนี้ค่ะท่านหลังจากนี้ค่ะอคสจะมีการดำเนินการกับโกดังมันเส้นเจ้าอื่นๆอย่างไรบ้างคะ
ครับ คือเท่าที่เราตรวจสอบพบเนี่ยนะฮะก็พบสิ่งผิดปกติที่ที่โกดังนี้โกดังเดียวนะครับ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ส่วนโกดังอื่นๆเนี่ยสายตรวจของกระทรวงพาณิชย์ที่ไปตรวจสอบเนี่ยก็ยังไม่พบความผิดปกตินะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ค่ะ
ในโครงการมันเส้นทั้งหมดที่เราเก็บรักษาไว้เนี่ยทางองค์การคลังสินค้าก็จะนำเสนอคณะกรรมการเพื่อที่จะดำเนินการระบายนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ได้มาตรฐานแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างเจ้านี้ที่พบความผิดปกติเนี่ยแหละค่ะ หลังจากนี้นอกจากที่ท่านบอกว่าจะมีการแจ้งความร้องทุกข์ไปแล้วเนี่ย จะดำเนินการอย่างไรต่อไป นอกจากแจ้งความเนี่ยล่ะคะ
คือเราจะดำเนินการเป็นสองส่วนครับในส่วนของการกระทำความผิดที่เป็นความผิดตามกฎหมายเนี่ยทางกองปราบเนี่ยก็สอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยนะฮะโดยทางองค์การคลังสินค้าก็จะรวบรวมข้อมูลส่งไปให้ทางกองปราบเพราะว่าการเก็บรักษามันเส้นเนี่ยมันมีค่าฝากเก็บนะครับแล้วก็มีค่าพลิกกองซึ่งต้องจ่ายทุกสามเดือนการจะจ่ายเงินตรงนี้ก็จะต้องมีผู้รับผิดชอบที่ตรวจสอบยืนยันมานะครับว่า
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ
เจ้าของโกดังหรือผู้ที่รับฝากเก็บเนี่ยได้ดำเนินการถูกต้องตามสัญญาและเราถึงจ่ายเงินไปตรงนี้เดี๋ยวผมต้อง
ค่ะ
ค่ะ
ไปไล่รายละเอียดทั้งหมดว่าตั้งแต่เรารับฝาก ในโกดังนี้มาเนี่ยนะครับตั้งแต่ปีห้าสี่ ห้าห้าเนี่ยมีการเบิกจ่ายเงินไปแล้วเท่าไหร่นะครับและในการเบิกจ่ายเงินแต่ละครั้งเนี่ยใครเป็นคนเซ็นรับรองความถูกต้องมา
ค่ะ อืมค่ะ
ตรงนี้ก็จะเอามาสัมพันธ์กับผลการตรวจพิสูจน์ของกองพิสูจน์หลักฐานสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่ามีการยักย้ายถ่ายเทหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงสิ่งของออกไปตั้งแต่เมื่อไหร่ถ้ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของการคลังสินค้าเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยเราก็คงดำเนินการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดนะครับ
ค่ะ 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 นอกจากในส่วนของห้างหุ้นส่วนแล้วเนี่ยนะคะ ในส่วนของเจ้าหน้าที่องค์การคลังสินค้าในพื้นที่เราจะมีการดำเนินการอย่างไรด้วยอะคะ
คือเท่าที่ผมตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบเดิมเนี่ยได้เกษียณอายุราชการไปแล้วนะครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
ส่วนเจ้าหน้าที่ที่ที่รับผิดชอบอยู่ปัจจุบันเนี่ยผมก็ได้เรียกเข้ามาอยู่ในส่วนกลางแล้วก็เอาคนที่ไว้วางใจได้แล้วก็มีความประพฤติดีเนี่ยเข้าไปรับผิดชอบพื้นที่ตรงนี้แทนนะฮะเพื่อที่จะรักษาสภาพของตรงนี้ไว้ประกอบกับการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างการที่เข้าไปตรวจสอบเนี่ยนะ เจอเจ้าของไหมคะ
เอ่อเท่าที่ตรวจสอบเนี่ยนะครับประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องที่เนี่ยคนที่รับผิดชอบหรือเจ้าของเนี่ยได้ข่าวว่าหนีไปแล้วเพราะว่ามีถูกดำเนินคดีเช็คแล้วก็ถูกออกหมายจับไว้ครับครับ
อืม ก็คือตอนนี้หนีไปแล้วด้วย และอย่างนี้จะตามตัวกันยังไงอะคะ วิธีการดำเนินการหลังจากนี้ต่อไปอะค่ะ
ครับก็ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้ดำเนินการออกหมายจับแล้วนะฮะในคดีเช็คแล้วก็เมื่อออกหมายจับแล้วเนี่ยก็จะมีการแจ้งไปยังด่านตรวจคนเข้าเมืองนะฮะถ้าสมมุติว่าเขาจะหลบหนีออกไปต่างประเทศเนี่ยทางด่านตรวจคนเข้าเมืองก็จะตรวจสอบพบนะครับก็สามารถที่จะจับกุมได้แล้วก็ในกระบวนการสืบสวนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเขามีขั้นตอนวิธีการนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นการกระทำความผิดในลักษณะของการทุจริตนะฮะโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดเนี่ยเราก็ยังต้องตรวจสอบลงไปอีกว่าในในส่วนของกรรมการหรืออะไรต่างๆใครมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรเนี่ยก็ต้องรอผลจากทางกองปราบอีกทีหนึ่งครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ถ้าพูดถึงโดยสรุปทั่วประเทศเนี่ยแหละเรามีโครงการเกี่ยวกับเรื่องของมันเส้นที่อยู่ทั่วประเทศที่เข้าร่วมโครงการในการแทรกแซงตลาดมันสำปะหลังนี่มีจำนวนประมาณเท่าไหร่อะคะ
เอ่อถ้าถ้าเป็นจำนวนของปริมาณมันที่ยังเหลืออยู่เนี่ยนะครับมันประมาณ
ค่ะ
สามแสนแปดหมื่นสี่พัน ตันนะครับ
ค่ะ
ใน สามแสนแปดหมื่นสี่พัน
เพราะ
ตันเนี่ยมันก็แยกเป็นมันที่ยังได้มาตรฐานอยู่ประมาณ เก้าหมื่นแปดพัน ตันนะครับ
ค่ะ
อีก สองแสนแปดหมื่น ตันเนี่ยเป็นมันที่ไม่ได้มาตรฐานและคือเสื่อมคุณภาพไปแล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่เราจะจะเสนอขออนุมัติที่จะระบายนะครับเพื่อที่จะลดความเสียหายในค่าใช้จ่ายภาครัฐที่ต้องไปใช้ในการเช่าโกดังเก็บรักษาและในการพลิกกองนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
สำหรับมันอีกส่วนหนึ่งที่ได้สูญหายไปเนี่ยก็ได้มีการดำเนินคดีไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ประมาณเอ่อ <coughs> ประมาณหนึ่งร้อยแปดคดีครับได้มีการดำเนิน
ค่ะ
ค่ะ
คดีแจ้งความร้องทุกข์ไปเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ และปัจจุบันล่ะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของผลผลิตทางการเกษตรอื่นๆเนี่ยมีอะไรที่เข้าข่ายที่จะมีการตรวจสอบบ้างนะคะ เรื่องของการทุจริตนอกจากเรื่องของมันเส้นเนี่ยแหละค่ะ
คือในส่วนขององค์การคลังสินค้าที่ได้รับมอบหมายจากรัฐบาลนะฮะก็จะมีเรื่องของโครงการรับจำนำข้าว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โครงการรับจำนำมันสำปะหลังแล้วก็มีข้าวโพดอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ข้าวโพดนี่ก็ส่วนใหญ่จะเก็บรักษาไว้อยู่ในพื้นที่จังหวัดตากนะฮะ
ค่ะ
หลังจากที่เราได้ไปตรวจสอบเนี่ยเราก็พบว่าส่วนใหญ่ก็เสื่อมคุณภาพแล้วเพราะว่าข้าวโพดเนี่ยรับจำนำมาตั้งแต่ปีห้าหนึ่งห้าสองนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเสนอขออนุมัติที่จะจะระบายไปพร้อมกับมันนะฮะเพื่อจะลดความเสียหายในเรื่องที่จะต้องเอาภาษีของพี่น้องประชาชนไปใช้ในการฝากเก็บนะครับ
ค่ะเอาละค่ะเบื้องต้นสอบถามเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ครับครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะพลตำรวจตรีไกรบุญ ทรวดทรงประธานบอร์ดคณะกรรมการอคสนะคะก็ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ทางเจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนทีเดียวนะคะที่ลงพื้นที่ไป
ค่ะ อืม
ตรวจสอบนะคะที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดข้าวหอมมะลิอุบลอำเภอศรีเมืองใหม่ ซึ่งห้างหุ้นส่วนแห่งนี้แหละค่ะก็เข้าร่วมโครงการแทรกแซงตลาดมันสำปะหลังปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปรากฏว่าไปพบคดีเข้าข่ายที่อาจจะทุจริตด้วยเพราะว่า นอกจากมีมันเส้นแล้วเนี่ยนะคะปรากฏว่าเมื่อทางเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเนี่ยก็มีแกลบบรรจุนะคะแทรกเข้าไปอยู่ในส่วนของมันเส้นด้วยนะคะคือจริงๆแล้วเขาได้มีการแจ้งตามสัญญาที่เก็บรักษาไว้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ
อืม
หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบสาม ตันแต่ว่าพอไปตรวจสอบแล้วมี
ค่ะ
ต้องบอกว่าแกลบยัดไส้เนี่ยแหละค่ะเหลือมันเส้นจริงๆนะคะอยู่เพียงเท่า
อืม
สองร้อยหกสิบสาม ตันเท่านั้นมูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นณขณะนี้ก็คือประมาณเจ็ดสิบเจ็ดล้านบาทซึ่งหลังจากนี้เอาต่อไปอคสก็จะมีส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ลงไปตรวจสอบตามโกดังต่างๆด้วยเพื่อป้องกันในเรื่องของการทุจริตด้วยนะคะ
อืม ค่ะเอาละค่ะพักกันสักครู่ช่วงหน้าติดตาม เอ็น บี ที World กันค่ะ